สวัสดีค่ะ เจอกับไอรีนอีกแล้วนะคะ ขอต้อนรับสู่เพจคนไทยในอินเดียนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube คนไทยในอินเดียคนเจียงไฮ้ไกลบ้านนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะไอรีนนะคะ ถ่ายคลิปโดยการใช้แอปโซดาค่ะทุกคน เป็นแอปที่ช่วยทำให้ผีนะคะกลายเป็นนางฟ้าค่ะ ตอนนี้นะคะไอรีนรู้สึกว่าหน้าตาไอรีนนะคะ สวยคมเข้มนะคะ ดูเป็น international มากๆเลยนะคะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะ สามารถโหลดแอปโซดาตัวนี้นะคะ มาใช้ได้นะคะ นี่ไอรีนทดลองใช้นะคะ ดูดีทีเดียวค่ะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้นะคะไอรีนกับชิบูแล้วก็คุณแม่นะคะ พวกเรากำลังจะเดินทางไปนิวเดลีค่ะ โดยทางรถยนต์พวกเราจะขับรถกันไปนะคะ ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะคะ เพราะว่าระยะทางจากแคชเมียร์ถึงนิวเดลีเนี่ยก็ประมาณ เก้าร้อย กว่ากิโลเมตรนะคะ ประมาณนั้น แล้วถนนหนทางก็ค่อนข้างที่จะเป็นบาง เป็นบางส่วนนะคะ เป็นบาง part ที่ค่อนข้างทุลักทุเล เพราะว่ามีหุบเขาภูเขาแล้วก็มีการทำทางนะคะ ก็อาจจะทำให้การเดินทางของพวกเราล่าช้าลงไปบ้าง ก็อาจจะใช้เวลานะคะ ถึงนิวเดลีพรุ่งนี้ประมาณช่วงบ่ายๆนะคะ พวกเราก็จะค่อยๆขับกันไปนะคะ อย่างระมัดระวัง ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ เพราะว่าธุระของพวกเรานะคะ วันที่ สิบสอง ค่ะ วันที่ สิบสอง นะคะ แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ เสร็จธุระแล้วก็อาจจะกลับที่แคชเมียร์เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวไอรีนจะถ่ายนะคะ คลิปวิวสวยๆนะคะ ตามทางนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ จะค่อยๆถ่าย แล้วก็ถ้ามีอินเทอร์เน็ตก็จะอัปโหลดให้ทุกคนได้ชมนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ไอรีนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไอรีนก็เข้ามาทักทายแค่นี้ก่อน เดี๋ยวขอตัวแพ็คเสื้อผ้านะคะ เตรียมตัวก่อนนะคะ เพราะว่าประมาณ สี่ห้า โมงเย็นนะคะ เราก็จะเดินทางออกจากแคชเมียร์สู่นิวเดลีค่ะ แล้วเจอกันที่นิวเดลีนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ ดูแลสุขภาพ take care กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ